สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาดูเชิงผ้าแล้วก็ ขนาดของผ้านะคะ ที่ขายทั่วไปนะ เราจะเห็นว่าสองชิ้นนี้มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันค่ะ ความยาวนะคะ ก็ความยาวอยู่ที่ประมาณสองหลานะคะ ตัวนี้ผ้าถุงที่ขายทั่วไปเนี่ยขนาดความกว้างเนี่ยความกว้างอาจจะอยู่ที่ประมาณสองหลานะคะนี่เราอยากรู้ว่าเท่าเท่าไหร่นะคะ ก็วัดแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็วัดจากริมผ้ามาเนี่ยค่ะนะคะ มาที่ตรงนี้นะนี่ก็จะได้ประมาณเก้าสิบเซนค่ะเก้าสิบเซนเมื่อเราเปิดออกมาเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นทบอยู่นะคะ เราก็จะได้ประมาณสองหลาเนี่ยที่เขาขายทั่วไปก็ประมาณนี้แหละค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นการวางผ้าตัดหรือว่าเวลาอ้อยทำแพทเทิร์นขายก็จะใช้คำนวณแบบนี้ค่ะ ส่วนสำหรับความยาวตรงนี้จะอยู่ที่ผ้าแต่ละชนิด บางชนิดบางตัวก็อยู่ที่สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า แต่ตัวนี้จะยาวมากค่ะ อยู่ที่ประมาณเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่สิบสองครึ่งเลยค่ะเนี่ยคือถือว่าเป็นผ้าที่ยาวมากนะคะ เพราะฉะนั้นการวางแพทเทิร์นของเราอ่ะจะเหลือช่วงบนเยอะนะคะสำหรับใครที่ตัวไม่สูงมากอย่างตัวเนี้ยสูงอยู่ที่สามสิบหกรวมขอบและแพทเทิร์นก็จะอยู่ที่สามสิบห้าค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกลายเชิงผ้าสำหรับตัวนี้นะคะ เราถ้าเกิดมีขีดๆแบบนี้เราสามารถที่จะใช้สุดเชิงได้เลยค่ะนะคะ ไม่ต้องเผื่อตรงไม่ต้องเผื่อพื้นก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าตรงนี้เขาเป็นทึบๆแล้วไม่ได้เป็นหยักๆเหมือนเส้นนี้ เนี่ยไม่ได้หยักๆแบบนี้ ตรงนี้เป็นลายเรียบๆเพราะฉะนั้นเราวางตรงนี้ได้เลย เราก็จะมีผ้าที่เหลือนิดหนึ่งเอาไว้พับชายได้ค่ะนะคะ เวลาเราวางนะคะ เราก็จะวางไปแบบนี้ค่ะ เราก็จะเห็นว่าก็จะเหลือเนี่ยถ้าใครไม่สูงมากอย่างบางคนสามเจ็ด สามแปดเขาก็จะกินถึงตรงนี้เลย แต่ตัวนี้อยู่ที่สามสิบห้านะคะแพทเทิร์นนะ เพราะฉะนั้นเราจะอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่จะทำขอบได้นะคะ แต่ถ้าใครตัวสูงๆเขาอาจจะถึงนี่เลยก็ได้ เพราะฉะนั้นผ้าจะไม่เหลือทำขอบ เราต้องมากันผ้าตรงนี้นะคะ ไว้ทำขอบด้วยค่ะนะคะ ตัดผ้าชิ้นนี้ไว้ทำขอบ หรือถ้าผ้าเราพอบางครั้งอ่ะ ผ้าเราพอก็จริงแต่การใช้ตรงนี้ทำขอบทั้งบนและล่าง ก็คือจะไม่เหมาะเพราะว่าเวลาเราชิ้นเย็บกลับอ่ะควรจะใช้แถบนี้เป็นการเย็บกลับจะดีกว่า เพราะจะทำให้ขอบของเราอ่ะมองดูมองดูเวลาเข้าขอบจะง่าย แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้เราเอาทำเป็นตัวโชว์ได้ทำเป็นสีเนี่ยตัวโชว์ได้สำหรับผ้าขวางอะไรเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่าผ้าขวางแบบนี้ขวางแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดชิ้นเย็บกลับอ่ะเราควรใช้แนวนี้ หรือถ้าผ้าไม่พอก็ใช้ผ้าอื่นเย็บกลับได้ เราไม่ควรใช้ผ้าที่เหลือข้างบนเนี่ยทำขอบทั้งบนและล่าง เพราะว่าการเข้าขอบจะยากมากแล้วผ้าเขาจะบิดค่ะนะคะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะสำหรับแนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ ว่าวิธีการทำก็คือแบบนี้ค่ะนะคะ การเลือกลายเชิงนะคะ แบบผ้าทั่วไปเขาก็จะขายกันอยู่ประมาณนี้ค่ะ นี่เป็นอีกชิ้นหนึ่งก็เหมือนกันนี่ก็มีขนาดที่ความกว้างความยาวตรงนี้อยู่ที่ประมาณสองหลาเหมือนกันค่ะหนึ่งเมตรแปดสิบมาตรฐานที่เขาขายทั่วไปก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะทุกคนแต่ว่าความยาวของตัวนี้จะสั้นกว่าตัวเมื่อกี้นิดหนึ่งนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นผ้าที่ยาวนะคะ ทั่วไปก็อยู่ที่สามแปด สามเก้าเองแต่ตัวนี้อยู่ที่สี่สิบเอ็ดค่ะนะคะนี่สี่สิบเอ็ดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแพทเทิร์นเนี่ยคนนี้เจ้าของเดียวกันค่ะอันนี้เป็นผ้าลายตีนจกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเจอเชิงแบบนี้นะคะเราจะต้องจากหยักๆแบบนี้ที่เป็นรอยหยักๆแบบนี้เนี่ยขึ้นลงแบบนี้เราจะต้องเผื่อตรงชายนิดหนึ่งนะคะเพื่อให้เขามองดูไม่ไม่กุดเกินไปถ้าเราใช้ตรงนี้เลยเขาจะมองดูกุดเพราะฉะนั้น อย่างผ้าตรงนี้เขาเหลือนิดเดียวเราก็อาจจะเผื่อสักประมาณหนึ่งกระเบียดก็ได้ค่ะทุกคนนะหนึ่งกระเบียดก็คือประมาณนี้นิดหนึ่งนะคะเพื่อให้เขาติดพื้นนิดหนึ่งมันจะได้โชว์ลายได้ง่ายๆนะคะนี่ตรงนี้เราก็จะได้พับได้น้อยก็ไม่เป็นไรนะคะแต่เราต้องทำแบบนี้เนี่ยเผื่อสักนิดหนึ่งให้ลายเขาเห็นขีดชัดๆค่ะนะคะแบบนี้นะนี่เผื่อนิดนึงนี่วางแบบนี้ค่ะ เราก็วางไปแบบนี้นะ นี่เราก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็คือ เนี่ยก็จะเนี่ยเหลือตรงนี้ตรงนี้ก็เหมือนกัน นี่นะคะเป็นแบบนี้เราก็จะเหลือตรงนี้ไปทำขอบได้ค่ะก็อย่างที่บอกว่าถ้าค่าข้อขอบเรา เรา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 เนี่ยเราใช้แถบนี้เหมือนกันค่ะเย็บกลับไปจะไม่เกิดปัญหาค่ะคือถ้าเกิดเราใช้อ่ะแนวคนนี้อย่างที่บอกอ่ะเขาจะมันจะเข้าขอบยากค่ะทุกคนมันจะบิดมากเลยผ้าที่อยู่ด้านในอ่ะชิ้นที่เย็บกลับอ่ะนะคะก็แบบนี้แหละค่ะสำหรับขั้นตอนก็คงจะเป็นข้อแนะนำนะคะสำหรับมือใหม่เนาะเวลาเราวางก็อย่างที่บอกว่าก็คือจะต้องมีการล็อกลายค่ะนะคะก็เดี๋ยวคลิปนี้มีสอนวิธีสร้างแบบตัวนี้นะก็รอชมได้นะคะนี่อ้อยทำคลิปสั้นๆให้ทุกคนได้ดูว่าลักษณะของผ้านะคะก็จะรวมไว้ทั้งหมดสามตัวเลยค่ะคือตัวนี้สองตัวแล้วมีอีกตัวหนึ่งเป็นสีแดงอันนั้นเป็นผ้าแบบเป็นผ้าลายมอญนะคะสีแดงเหมือนกันอ้อยก็เลยจัดให้อยู่ในเซตเดียวกันค่ะ พาดูผ้าชิ้นนี้นะคะทุกคนผ้าชิ้นนี้ลูกค้าส่งมาตัดนะคะอาจจะวัดให้ดูนะคะว่าผ้าชิ้นนี้ความยาวโดยปก โดยทั่วไปเขาจะขายอยู่ที่ ประมาณสี่สิบเอ็ดนิ้วนะคะ หรือประมาณหนึ่งเมตรห้าเซนนะคะหรือว่าประมาณสามสิบแปดนิ้วก็มีค่ะแล้วแต่อย่างชิ้นนี้ถือว่าเป็นชิ้นยาวนะคะ แล้วขนาดนี่ความกว้างก็คือด้านนี้ความกว้างโดยทั่วไปจะขายอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบหรือสองหลานั่นเองนะคะเราก็วัดแบบนี้ค่ะเนี่ยก็จะได้เก้าสิบ เก้าสิบทบไปเท่าหนึ่งก็เท่ากับว่าหนึ่งเมตรแปดสิบนั่นเองนะคะนี่โดยทั่วไปผ้าที่เขาขายเขาก็จะอยู่แถบนี้แหละค่ะ นี่ถ้าเราเจอผ้า อย่างเราเจอผ้าชิ้นนี้อ่ะทุกคนก็คิดว่าจะเอาด้านไหนไว้ชายดีแต่สำหรับตัวอ้อยเองต้องเอาด้านนี้ไว้เพราะว่าจะสวยกว่านะคะถ้าเอาตรงนี้ไว้เป็นชายผ้าถุงนะคะเราก็จะต้องดูก่อนว่าความยาวผ้าถุงตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ก็รอติดตามชมได้นะคะตัวนี้จะเป็นคลิปสอนแบบไม่ต้องสร้างแพทเทิร์นนะคะตัดเย็บในตัวเลยเป็นผ้าถุงป้ายเปิดแต่มีผ่าด้านในนะคะก็รอชมได้เลยค่ะ สำหรับขั้นตอนที่เราจะ ตัดกันนะคะอย่างเราได้ผ้ามานะคะเราก็จะต้องดูก่อนว่าความยาวตัวนี้อยู่ที่ สามสิบแปดนะคะเราก็ดูว่าสามสิบแปดอ่ะถ้าตรงนี้เป็นชาย สามสิบแปด ถ้าตรงนี้ลงสักประมาณแปดนิ้วจากชายตรงนี้นะคะแปดนิ้วอ่ะทีนี้เราก็วัดขึ้นมาว่าสามสิบแปดตกอยู่ตรงไหน ก็คือตกอยู่ตรงนี้นะคะ อืมนี่ก็คือเกือบสุดแล้วที่เหลือตรงนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเราเอาชายพับให้เยอะหน่อยก็ได้ค่ะนะคะ อย่าเอาสักประมาณตรงนี้เลยนะสามสิบแปดตกอยู่ตรงนี้ เท่ากับว่าตรงชายขึ้นมาสองนิ้วครึ่งนะคะ เนี่ยเอาไว้พับสอยนะคะนี่ พับใหญ่สักนี่หน่อยนะพับไปแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะ เราก็จะได้ ชายผ้าถุงที่อยู่ประมาณนี้ค่ะ ก็คลิปนี้ไปก่อนนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ